ตอนที่ยี่สิบหก หอนางรมเด็กบุตรผา ในท่านมาสนุกกันเจ้าค่ะ ในท่านที่เพิ่งเข้าไปเมื่อครู่หล่อเหลาเหลือเกินดูจากลักษณะท่าทางแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นคุณชายจากตระกูลไหนที่มาแสวงหาความสุข ถ้าพูดถึงเรื่องหาความสุข คุณชายเผยที่เพิ่งกลับมาคนนั้นตั้งหากที่ซ้ำซองเป็นที่สุดน่ะ ว้าย คนนี้แหละ ในท่านผู้หล่อเหลาคนนั้นน่ะ ลิงยิงคนนั้นนะ บอกว่าตนคลอดลูกสาวออกมา แต่แม่สามีไม่ปลื้มเลยให้ข้าช่วยขายทิ้งให้ ข้าเลยเป็นคนดีสักหน่อย แต่ต่อมาข้าได้รู้ความจริงข้าโดยบังเอิญ ว่าคนในบ้านของหลินหญิง ต่างก็เข้าใจว่านางแท้งบุตร นางให้เงินทองมากมายเพื่อให้เก็บความลับเรื่องลูก แล้วมันจะไม่มีลับลมคมในได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวนะ คนของหมู่บ้านหนึ่งที่ชื่อที่ซื้อไปที่ท่านพูดถึง ก็คือหมู่บ้านที่พ่อเลี้ยงของจงหรวนอาศัยอยู่ไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่าเด็กผู้หญิงที่ถูกขายไปก็คือจงหรวน พวกเจ้าทำอะไร ไปเลยไปเลย ข้า ข้าขอจูบเจ้าได้หรือไม่ ไว้ แพ้แล้วก็ต้องยอมรับบทลงโทษแต่โดยดี นี่กำลังเล่นจริงหรือ กล้าวเวอร์ชั่นโบราณกันอยู่งั้นเหรอ นั่นสินะ จบคนแรกที่พบเจอตรงบันไดน้องชายยังได้ขี้ขาดไปเลยนะ จริงด้วย คุณชายเผยมองอยู่นะ เอะอะอะไรกัน พวกเจ้าคิดจะไม่ปฏิบัติตามกฎกติกาที่ข้าตั้งขึ้นอย่างนั้นหรือ เผยหยาง วายร้ายตัวรององค์ชายเก้าแห่งแคว้นจู้ ผู้เป็นที่โปรดปรานที่สุด หมอนี่ก็คือคนในนิยายที่วางแผนให้พระเอกตกหลุมพราง องค์ชายเก้าตัวร้ายที่ถูกพระเอกกำจัดในท้ายที่สุด หลบไปหลบไป ต้องแผนก่อนแล้วตอนนี้เขายังไม่ใช่คนที่เราจะไปยุ่งด้วยได้ นี่ เจ้าน่ะบังอาจนัก ข้าให้เจ้าไปได้แล้วงั้นเหรอ ตามกฎคือเขาแพ้แล้ว และเจ้าเป็นคนแรกที่อยู่ตรงคันได ถ้าพวกเจ้าทั้งสองคนจูบกัน ข้าจะไม่ถือสาเอาความเรื่องนี้ จูบเลย จูบเลย เขาแพ้อะไร ข้าจะสู้เอง เจ้าท้าทายข้างั้นหรือ กติกาง่ายมาก ทายลูกเต๋าสองลูก ทายว่าสูงหรือต่ำ หากใครทายถูกก็จะเป็นฝ่ายชนะ หากเจ้าชนะข้าจะปล่อยเจ้าไป แต่หากข้าชนะ เจ้าต้องทำตามที่ข้าสั่ง ได้ มาเลย ข้าพัวพันอยู่ในเส้นทางนี้มาหลายปี ไม่เคยมีใครสู้ข้าได้ บังอาจอวดดีต่อหน้าข้า ถ้าแพ้ขึ้นมา ก็อย่าได้ร้องไห้แล้วกัน โอกาสที่ข้าจะชนะ มีถึงแปดหาเก้าในสิบเลย จะบอกให้ ในทางทั้งสอง ทายว่าสูงหรือต่ำขอรับ สูง โอ้ องค์ชายเผยสะสุดยอดขอรับ ท่านทายถูกอีกแล้ว ทายถูกทั้งสอง ผลคือสูง อะไรชนะทั้งคู่ ข้าได้ยินพี่ใหญ่พูดก่อนชัดๆ เขาขโมยคำตอบของพี่ใหญ่แล้วตอบตามน่าอายชะมัด องค์ชายเผยรอบต่อไป เราเขียนคำตอบใส่กระดาษดีกว่า อย่าให้เขารู้ ฮะ รอบนี้เสมอ ยังกล้าท้าทายข้าต่ออีกหรือไม่ รอบหน้า รอบต่อไป ข้าจะไม่แข่งทายสูงต่ำ แต่จะทายตัวเลขกันไปเลย องค์ชายเผย อยู่ที่ท่านแล้วล่ะ ว่าจะกล้าเล่นเกมที่ตื่นเต้นเช่นนั้นกับข้าหรือไม่ ตอนที่ยี่สิบเจ็ด ตื่นเต้นกันหรือ ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่องค์ชายอย่างข้าเกรงกลัว มา เฮ้ องค์ชายผู้ยิ่งใหญ่ กล้าท้าทายองค์ชายเผย ไม่รู้จักเจียมตัวเสียบ้างเลย ทั้งสองท่านได้เขียนจำนวนตัวเลขเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกมรอบนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว พี่ใหญ่สุดยอด คลาดเคลื่อนจากคำตอบสุดท้ายไปเพียงหนึ่งแต้ม ถึงแม้ว่าข้าจะเคยเล่นแบบนี้เป็นครั้งแรก แต่ดูท่าจะโชคดีไม่น้อย เจ้าเตรียมตัวรับบทลงโทษได้เลย ถึงกติกาจะดูเหมือนยากมาก แต่ตัวข้าเล่นลูกเต๋ามาตั้งแต่เด็กแล้ว ข้าสามารถวิเคราะห์และแยกแยะเสียงของการตกหลุมของลูกเต๋าทุกหน้าได้ถึงแปดหาเก้าในสิบ ฮะ น่าเสียดายที่ดวงของข้าอาจจะเหนือกว่าสักหน่อย ปะ เป็นไปได้ยังไง ขอบใจนะองค์ชายเผย ทายได้ถูกเพ่งเลยทำได้ยังไงกัน เก่งเกินไปแล้ว แทบเห็นกันคาดเดาชัดๆ <laughs> ก็แค่เทคนิคเล็กๆน้อยๆน่ะ ลูกเต๋าหนึ่งหาหก สองลูก ความน่าจะเป็นถึงจะรวมกันเป็นเจ็ด นั่นมากกว่าค่าอื่น บัดซบ เขาไม่ได้โกงจริงๆ ตกลงเขาทำยังไงกันแน่ นี่มันเทพชัดๆ เอ๊ะ องค์ชายเผย องค์ชายเผย ท่านจะไปไหนพะยะค่ะ ชิ หนีไปเร็วจริงๆ ครั้งหน้าข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าจากไปเช่นนี้แน่ <laughs> ขุดเจอความลับสุดยอดของแม่นมหลิง รังแกพวกเด็กเวร อืม การออกจากเรือวันนี้คุ้มค่าแล้ว ได้เสื้อผ้าก็เปลี่ยนชุดแล้วกลับบ้าน องค์ชาย ข้าได้ของมาแล้วพะยะค่ะ เอ๊ะ ที่แท้สมบัติที่ท่านแม่เหลือทิ้งไว้ ก็คือป้ายหยกนี่เอง เสียงนี้มัน จี้เฉียวนี่ จริงด้วย เราเกือบลืมไปเลย เดิมทีแล้ว จี้เฉียว คือเฉียวชีวิ องค์รัชทายาทแห่งราชวงศ์เซียน แต่เพราะประสบกับสถานการณ์อันเลวร้ายเข้า จึงพลัดพรากมาเป็นข้าราชบริพารในแคว้นชู่ ดูเหมือนคนของราชวงศ์เซียนจะหาตัวเขาพบแล้ว องค์ชายได้ยินมาว่าจงหรวนคุณหนูใหญ่ของจวนติ้งหยวนโร ปฏิบัติต่อท่านอย่างรุนแรง ต้องการให้ข้าไปจัดการนั้นหรือไม่ เนื้อสวยแล้ว เรื่องพวกนั้นฉันไม่ได้เป็นคนทำนะยะ ใครนะ เอ้ย ในช่วงแรกของนิยาย จี้เฉียวพยายามปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเขาอย่างสุดความสามารถ ถ้าถูกจับได้ต้องตายแน่ อีกนิดเดียวเอง ต่างหูนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน